ตีสี่
โอเคอีกสองชั่วโมงได้อยู่
อะไร
What the fuck
easy คืออะไร easy
ตีสี่เฮ้ยไม่ไม่นอนเลย มีเคยแบบไม่นอนเลย
โอเค แล้วไม่นอนเลยโอเคแปลว่าฟรีมันฟรีแล้วทุกคน
แต่กูแบบจะเดินไม่ไหวแล้วตอนนี้
มึงวิ่งแทนอยู่วะ
ไม่วิ่งก็จะไม่ไหวแล้ว
ทุกคนแหละไหม
ไม่นะไม่รู้ โอเคกูแหลกแล้ว
เฮ้ยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเก็บเพิ่งตีจังนะ
อ่าได้
ไอ้ พับหน้าจออยู่
โอ้โห เกือบแล้ว
ไป
อ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
ไม้มาเก็บไม้มาเก็บกระเป๋า ไม้มาเก็บกระเป๋าในกล่อง
ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวดิพี่ก๊อฟ จะเกิดมาจะก็เจอพี่ก๊อฟเลยนะ
เอาให้เดินไง
ถ้าจะ
พาอย่าพา
ขอโอกาส
แจ็คโชคดียังวะ
เออแจ็ค
เกิดมาก็เจอพี่ก๊อฟเลยนะพี่ก๊อฟ
ผู้โชคดี
ไม้มานี่กับกูมา
มาดูแล้ว
เราจะขังตัวกันอยู่ในนี้
ไม่แจ็คไปไหนถ้าวิ่งหนีพี่พี่ฆ่าจริงนะ
เอ้ยไม่ขังดิ
กลับมาพี่เร็วกลับมาพี่ก่อน
อันนี้อ่านอยู่เนี่ยอยู่นี่
ปาไม้เราไปซ่อม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ขอเปิดกล่องก่อนขอเปิดกล่องก่อนอยู่นี่
ไม้เราไปซ่อมเครื่องกันดีกว่า
เปิดกล่องอะไรอ่ะ
ตรงกล่องอ่ะพี่ก๊อฟ
ของนะโอเค
ไม้เราไปซ่อมเครื่องกันดีกว่า
อืม ได้ของดีไหม ไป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 ฉายไป
อุ้ยพ่อมึงตาย
ไปหาเพื่อนไปพาไปหาเพื่อนหน่อย
โอ้ไปมึงอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ไม้มานี่มา
ไปมึงอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
พี่ก๊อฟต้องฟันแจ็คสองทีก่อนนะแจ็คถึงจะเห็นเพื่อนนะ
เอาไม้หาย
อย่านะไปมึงอย่าทำอย่างนี้มึงสะดุ้งตาย
ไม่เอาเดินไปเรื่อยพี่ตามไปด้วย
ไม้มึงเห็นหลอดไฟแตกๆกับพริบข้างหน้าไหม
ไหน เห็นแล้ว
เออวิ่งไปตรงนั้นอ่ะ ใช่ปะวะ อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ด้วย
ฟังเสียงไว้ให้ดี ไม่เป็นเสียงสุดท้ายที่มึงได้ยินนะมาไอ้สัตว์
ขวา ไม่มี
ไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรวะ
เอาเฮ้ยแม่งวาร์ปอีกแล้วกวนตีนใช่ไหม
ว้าเฮียมึงมาอยู่ตรง
ไม่มันวาร์ปจริงๆเมื่อกี้
โอ้ยตีแจ็คไหมอ่ะ
อ้าว
เออตีไปทำไมอ่ะพี่ก๊อฟ
ไม่ตีแจ็คทำไม
ใจร้ายว่ะ แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เอ้า ไม่ได้หรอเดี๋ยวกูบอกให้
อืม
น้องไปอยู่ในน้องไปอยู่ใน
อยู่ในกล้องนี่ไง อ้าวไม่มีเหรอ่ะ
อ่ะ
มึงจะออกมาไหม
ไก่
ไม่ออกแน่นอนกูว่าแม่งไม่ออก
ไม่ได้ใครอ่ะที่ใคร ที่กูไม่แจแจบอกต้องบอกต้องบอกคนก่อนว่าอยู่ไหน
นี่ไง
บอกมาอยู่ไหนบ้าง
หาก่อน หน้าอยู่ในกล่องข้างหน้าพี่ก๊อฟนะเห็นไหมเนี่ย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 ทางเนี้ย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 
ใช่หรอ ตรงนี้นะ
พ่อผมตายพ่อผมตาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป เฮีย ว้าว
โอ้โห กู โอ้
อาทิตี้
โอ้ โอ้
เพื่อนมึงอยู่ไหนมึงบอกเพื่อนมึงอยู่ไหน ไม่งั้นกูแขวนไอ้สัส มึงจะบอกไหมสัส กูบอกว่ามึงให้มึงบอก เพื่อนมึงอยู่ไหน
<laughs>
กูบอกว่าเพื่อนมึง
เหี้ยเพื่อนกูโกงตูดอยู่หลังเหมือนกัน
เพื่อนมึงอยู่ไหน
เพื่อนกูโกงตูดอยู่หลังเพื่อนกูโกงตูดอยู่หลัง เพื่อนกูโกงตูดอยู่หลัง
กูถามว่าเพื่อนมึงอยู่ไหนไอ้สัส
นี่เสียงได้อยู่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 
มึงจะเอาใช่ไหมสัตว์ได้กูจะไปพาไปแขวน กูจะพาไปแขวนในนรกไอ้สัตว์
เยี่ยม ไป
ได้อยู่ได้อยู่
ไป มึงโกงตูดได้
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
กูพาไปแขวนในนรก
เออ
อ่ะมาเพื่อนมึงต้องมาช่วยเองนะ
ทำไม ทำไมพี่ก๊อฟโหดร้ายจัง
เนี่ยถ้าเพื่อนมึงมาช่วยต้องมาช่วยเองนะ
เออ โอ้
มึงจะข้ามไปไหนไอ้สัตว์มึงข้ามไปไหนไอ้สัตว์
ไม้มึงคานไปหาที่ซ่อนด่วนๆให้ให้พี่ก๊อฟ
รอดเหี้ยอะไรอยู่ข้างล่าง
หาไป
เฮ้ยตัวนี้เหมือนไดอาน่าเลย
พุ่มพุ่มหญ้าใหญ่
อ๋อ อ่ะวางเออ
กูกูกูให้มึงอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์เริ่มใหม่
ๆ ไอ้เหี้ยโหดร้ายกว่าเด็กว่ะพี่ก๊อฟไม้กด เอ ดี เอ ดี รัวๆตอนอุ้มอ่ะ
อืมกดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วไม้มึงลงไปใต้ดินทำลิงอะไรวะเนี่ยฮะ
กูไม่ได้ลง กูไหลลงมา
พี่ก๊อฟอุ้มไม้ไม้ขึ้นมาดิ
ได้ไป
เฮ้ยไม่เอาดิกูจะรอดแล้วไป
กูไม่รู้นะใครอยู่ในนี้แต่กูจะหามันไอ้สัตว์
โอเค
ไม่มีหรอเป็นไปได้ไง
โอ้ โอ้
ทำไมเพื่อนมึงไม่มาช่วยไหมฮะ
ช่วยฉันด้วย
เพื่อนมึงทิ้งหมดแล้วฮะเพื่อนเพื่อนมึงทิ้งหมดแล้วไอ้สัตว์
เออ โอ้
ไปแล้วไปแล้วเหี้ยไม่ไม่ไม่กวนไอ้สัตว์เจอกัน
ไม่ควร อันนี้มึงไปนั่นไหนวะ
กูไปแล้วเหี้ยกูไปล่าคนอื่นเนี่ย
แต่มึงเลย
เดอ
แต่มึงเลย
อยู่ไหนวะอีกสองคน
โม
มึงบอกมาดิ
โตบิลเดอร์
เดี๋ยวกูจะอุ้มมึงเอาให้มึงรอดมึงบอกมาอีกสองคนอยู่ไหน
ไอแคนฟิก อิท
ไม่เห็นแจ็คว่ะ
โม
จะให้อยู่ไกล
โตบิลเดอร์
น่าจะมีแบบ skill ติ๊งติ๊งฝ่ายเดียวกันนะบอกให้มาตรงนี้มาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออมึงมาตรงนี้สิไหมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม้แม่งโดนอุ้มอีกแล้ว ลาก่อนไม้อย่างเงี้ย
เอาใหม่เริ่มใหม่กูให้เริ่มใหม่ เดี๋ยวทำเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยไม้จริงเหรอ
อัน อันแน
จริง
่
ก็จะเข้าไปยังไงพี่ก๊อฟอยู่อย่างนั้นนะ
เอออยู่อย่างนั้นใครจะไปเข้าวะ
เออ
เอาไปแล้ว
พี่ก๊อฟไม่อยู่เว้ย พี่ก๊อฟไม่อยู่ กูไม่เห็นไม่ใช่อะไรหรอก
พี่ก๊อฟอยู่เสมอละมั้ง
ผมไม่รู้ผมไม่เห็นพี่ก๊อฟ โอ
ไอ้เหี้ย้
ย
ตบไม้มึงนี่คนทรยศชั้นดีไอ้สัตว์
อะไร อุ้ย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 
อยากจะช่วยไม้นะไม้
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งบั๊กเหี้ยอะไรวะ
ว้าว
ปองตายปองตายปองตาย
ไอ้เหี้ยอย่างงี้ก็ไม่ให้ช่วยไม้ก่อนดิแล้วค่อยค่อยวิ่งใหม่
อ่าช่วยไม้ไปช่วยไม้ไปสัตว์
ไอ้ห่า
กูอย่าพามันมากูตกใจ
เออ
กูไม่อยากทำร้ายคนเนี่ยช่วยไม้ไปทุกคนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเหมือนต้องแก้
ไม้
ยังเข้ามากูว่า
เออไม้จะตาย ไม้จะตายแล้วช่วยไม้ก่อนเออ สงสารไม้หน่อยไม้เพิ่งเคยได้ยินเอา
ไอ้เหี้ย
เอา
ช่วยไม้ก่อน
เอา
เฮ้ย
พวกนี้ไง
เนี่ยไม้จะตายแล้วเนี่ย
กลับไปช่วยดิกูไม่ฆ่าแล้วบริษัทเร็ว
เฮ้ยไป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 หน้าต่างไปหน้าต่างไปหน้าต่าง
เฮ้ยไม้จะตายแล้ว ไม้จะตายอยู่แล้วนะ
เนี่ยให้ช่วยก่อนดิ
ไปหน้าประตู
ไม้จะตายอยู่แล้ว
อ่ะพี่รออยู่พี่รออยู่
อ๋อ
ไม้จะตายจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เร็ว
ไปดิไม้
ไปไหนนะ
หนีดิครับ
พี่เจ็บมากแกพี่เจ็บจริงๆพี่ทำแบบนี้อุ้ย อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย พี่เจ็บมาก
โอ๊
อ้าวแจ็คล้ม
พี่เจ็บมาก พี่เจ็บมากแกทำไมแกทำแบบนี้
ย
แกจะไปโดนขังเดียวรู้ไหม
<laughs> ไม้ไปหาเครื่องซ่อมเร็ว
ไม่สำหรับแจ็คคน
เฮ้ยไม่ แจ็คเขาต้องช่วยแจ็ค
คนที่ซ่อม มั่วซั่วต้องโดนแบบนี้
เออจังหวะนี้ต้องช่วยแจ็คเรา
ป่องตาย
ไม้มึงเป็นอาหารเลี้ยงครอบตัวเองสัตว์ ไปถ้ามึงยังไม่อยากตายมึงรีบไปสัตว์ ส่วนมึงไปตามมึงแล้วรอบเนี้ยเปรต ตามไอ้
โอ้
รอบ ไป แจ็คทำไมแจ็คถึงซ่อมเครื่องทำไม
<laughs>
ทำไมซ่อมเครื่องแจ็ค้
โอ
ก็จะได้ช่วยไม้ไงไม้เป็นมือใหม่ไง
ช่วยไม้ช่วยไม้
โอ้
เออ
โอ้
อย่าลอกนะพี่อุตส่าห์ปล่อยไม้ไว้
ช่วย
เหลือไปแล้ว
ไอ้
แจ็คทำแบบนี้แจ็คทำแบบนี้
เอา
พี่ พี่พี่เสียใจมากแจ็ค
เอา เอา
บอกเอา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  ได้
เอา
ได้
อะไรนะ ปินละมั้ง
ว้าว
เอาเหี้ยเลย ใครยินอยู่เนี่ย
ว้าว ว้าว มันคือสายสัมพันธ์แจ็ค
เอ้ยเดี๋ยว
อืมครับพี่ก๊อฟแจ็ครู้ว่าจะต้องเจอพี่ก๊อฟอยู่แล้ว สักวัน
<laughs>
ใช่
หนึ่ง
เฮ้ยก๊อฟแม่งตลกอ่ะ
ได้ยินไหมหัวใจฉัน
ไม่
ว่า
ขอโทษ ขอโทษจริงเนี่ยคือคือไม่ไหวให้น่ะคือไม่ไหวแล้ว
เฮียไม้ตายว่ะ
ไม่ไหวแล้วน่ะ
แม่งกูจะด่ากูตาย
กำลังบอกรักรักเธออยู่ แต่ฉันไม่
ไอ้
ไม่ไหว
อาจ
เหี้ยทำไมปล่อยให้ไม้ตายอย่างนั้นอ่ะ
ไม่สิทำไมเนี่ยนะ ทำไมกันนะ แจ็คอยู่ไหนถ้าแจ็คบอกพี่จะปล่อยแจ็คคนเดียว
อ้าวเราไปอ่ะ
แจ็คอยู่ตรงอีกาพี่ก๊อฟ
แต่ แต่ถ้าไปบอกพี่จะปล่อยไปแล้วฆ่าแจ็คเรื่องเอา
โอ้ย
แจ็คอยู่หลังพี่ก๊อฟอ่ะ
โอ้โหแจ็คตายโอเค อู้อู้ทำแบบนี้กันใช่ไหม ได้ ไปไหนไปไหนกันแล้วล่ะ
แจ็คไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งแจ็ค
อืมอืม ได้ยินไหม
พ่อแม่
หัวใจฉันเต้นโคตรดังเลย
ไม่ไปไม่ทำแบบเนี้ย
ฉันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจ หัวใจบอกให้เธอใจได้ดี
ไอ้เหี้ย
ไม่ไปไม่ทำแบบนี้
<laughs> แจ็คหนีไปแจ็ค
บอกให้เธอ
แจ็คหนีไป
แจ็คกลับมาช่วยไปได้นะแจ็ค
อยากรู้ ฉันที่อยากจะรู้
แจ็คหนีไป
เป็นคนที่รักเธออยู่ รักเธอให้เธอรู้
พี่ก๊อฟปล่อยพี่ก๊อฟ
สักวันหนึ่ง
บอกเลยใช่ไหมไปมึงจะต้องตาย มึงจะตายที่เดียวกับไอ้ไม้เนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงปล่อยกูไป
กูปล่อยได้ไง
มึงปล่อยกูไป ปล่อยให้กูคานไปก่อนแจ็คแม่งออกไปแล้ว
ทำไมมึงทำแบบนี้มึงคานเหรอ มึงคานอีกเหรอไอ้สัตว์
โอ้ตูดเต็มจอเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่ง
เฮ้ยสุดยอด
วิ่งวิ่ง วิ่ง
กูจะฆ่ามันไปกูฆ่ามัน
วิ่งเท่านั้นไปวิ่งอยู่เหรอ ผมไปกู
ไอ้เหี้ย
อ้าว โคตรโคตรบั๊กโคตรบั๊กเลยบอกเลย
ไอ้เหี้ยบักโกงสัตว์อ่ะ
ไป ไปกูกระโดดสองชั้น
ไอ้เหี้ยโกง
ไป มึง
ไอ้เหี้ยโกง
มึงทำแบบนี้ได้ไงวะ
เกมทำลาย
ไอ้เหี้ยคือโกง
เกมทำลายกำแพงคีย์บอร์ด
แล้วมึงทำอย่างนี้ไอ้สัตว์
คา คาน คาน
แหม
คานไป
เดี๋ยวออกกำลังกายเออแม่รอแห้งก่อน
คานไป
ทำไมนะทำไมมึงถึงสู้ขนาดนี้ไปนี่สัตว์มึงไงไอ้สัตว์ เอ้าไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่
เฮ้ย
เอ้า
โอ้กูทำไม
ไปเริ่มใหม่ฝาก
ไปกูโดนแบบมึงแล้ว
เอา กูให้มึงไอ้สัตว์
โอ้ โอ้ย
อ่ะ
ปล่อยกูไป
คนอย่างมึงนี่มันเลี้ยงเลี้ยงไม่เชื่อง
โอ้ โอ้ยไอ้
ก็ไอ้เหี้ยเอาเขตมาปิดประตูไป
ให้กูเข้าพงหญ้าก่อนดิ
ไอ้เหี้ยนี่มึงอะไรไป ไม่มีทำแบบนี้วะ
ทำแบบไหน
มึงก็จะหนีกูแบบที่ไม้ทำไม่ได้
ไอ้เหี้ยปล่อยกูไป
ไอ้ที่นี่ ก็ดีสัตว์เสียงสูง
ปล่อยกูไป
ไอ้เหี้ยมันทำไมทำไมอะไปฮะ
กูจะตายไม่ได้
แกแกทิ้งกูไปแล้วไอ้ไม้ก็
แท็ก แจ็คทิ้งกูไปแล้ว
ก็ทิ้งกูไปแล้ว เออนี่
ยกไปเร็วไปจะหนีแล้วไปจะถึงประตูแล้วน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยี่
ประตูจริงๆนั่นน่ะ
ไอ้ยี่ฉลาดเลยอะ ไอ้ยี่ฉลาดฉลาดฉลาดเป็นขวดเลย
เออประตู ประตูจริงๆนั่นน่ะ ประตูจริงๆนั่นน่ะ
ไอ้ยี่ฉลาดเป็นขวดเลยไอ้สัตว์
อ่า
ประตูจริงๆนั่นน่ะประตูจริงๆนั่นน่ะ
อ่า
ประตูจริงๆนั่นน่ะ
เฮ้ยอุ้ย
ประตูจริงๆนั่นน่ะ ประตูจริงๆนั่นน่ะซ้ายสิซ้ายซ้ายซ้ายสิครับซ้ายซ้าย
ตา อ้าว พี่เสียงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายครับไปไปไป
ไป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 
ไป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 
ไปไป
ไม่ ไหวแล้ว
โคตรตื่นเต้นเลย
ไอ้เหี้ยตื่นเต้น
โอ้ ไอ้เหี้ยยิ่งยิ่งกว่าแชร์ไก่ชน
เออ
โอ้โห คนหัวลุก
เนี่ยให้ไป
ถ้าชอบถ้าไลค์ยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ